โอ้โหดาวุฒ โอ้ยสวยครับแต่ว่าลูกนี้ตีฉีกหลุดออกไปครับไหลหลังของดาวุฒ คนนี้ก็ไม้ตายประจำตัวเลยครับไหลหลังของดาวุฒเนี่ยครับ เสิร์ฟต่อครับศรีสะเกษ วีซี แต้มมาที่5เท่า เสิร์ฟมา รับมาต้อง under ครับลูกนี้เบนฮิลแก้ไขไปตีลงไปได้สวยครับไปในตำแหน่งเดิมครับประมาณตำแหน่งที่4ระหว่างตำแหน่งที่4กับตำแหน่งที่5ครับ แล้วก็ลงไปเป็นผู้เสิร์ฟ เบนฮิลโอโนฮา กระโดดเสิร์ฟลูกนี้มา โอ้ย พับองศามือมากเกินไปหน่อยครับบิดออกข้างไป โอ้ยสูสีครับ6เท่าครับ ดูว่าคู่นี้จะฉีกคะแนนกันได้ตรง ที่คะแนนที่เท่าไหร่ เสิร์ฟมาโอ้ เอเซิร์ฟแรกของเกมครับ เฉลิมเดชครับ เฉลิมเดชเสิร์ฟต่อให้กับศรีสะเกษ กระโดดเสิร์ฟมาลูกนี้รับได้สวยครับโอ้ย เนี่ยครับต้องชมวรโชติเลยครับบอลพุ่งเข้าไปที่ขอบเน็ตแล้วแต่ว่าสกิดมือเดียวครับให้ดาวุฒที่เข้ามารับได้ตรงจังหวะเนี่ยซัดไหลหลังสั้นลงไปลูกนี้สวยมากครับ7เท่าครับแล้วดาวุฒลงไปเสิร์ฟ มายังรับได้สวยครับแล้วก็บอลเร็วลูกนี้ครับหมายเลข13ของทางศรีสะเกษภูริโชติแก้วโรจน์ตีลงไป เบนฮิลรับไม่เข้าจุดครับลิเบโรต้องโยนเข้ามาให้แล้วก็เป็นเบอร์9ครับธรรมทรตียัดลงไปในบล็อกครับ บล็อก3นะครับแต่ว่าเอาไม่อยู่ครับ โอ้โห8เท่าครับ คู่ขี้สูสีมาก บอลโด่งขึ้นมาแล้วก็เป็น เนี่ยครับเป็น เฉลิมเดชครับตี3เมตรหลังลงไปลูกนี้ เสิร์ฟของภูริโชติแก้วโรจน์9-8รับขึ้นมาสวยครับลูกนี้ โอ้ยหลอกมาเป็นบีน่าแต่ว่าทางนี้ ศรีสะเกษตี3 เมตรหลังอีกแล้วครับคนเดิมครับ เฉลิมเดชบุญรอด 10-8ภูริโชติเสิร์ฟต่อครับ ลูกนี้เสิร์ฟออกไปครับภูริโชติครับ ตามมา9-10ครับยากุโซ บอลหนึ่งสวยแล้วก็เป็น3 เมตรหลังอีกครั้งหนึ่งรับได้แต่ว่ากระเด็นออกข้างไปเกี่ยวกลับมาไม่ทัน